ข่าวนี้อ่านแล้วงอนน่ะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับพี่ ไม่พอใจอะไรครับพี่
ก็เนี่ยค่ะมาจัดอันดับได้ยังไง Taste Atlas มาบอกว่าอาหารยอดแย่ที่สุดในโลก
ฮะ เออ โอ้
คือแกงไตปลาของเราค่ะ
อื้อหือ
โอ้โห
สะเทือนใจ
ใช่
เออ
โหดร้ายมากหยามกันชัดๆเลยคนใต้เขาไม่ยอมแล้วค่ะเขาก็เลยสั่งแกงไตปลามากินสักเกลี้ยงหม้อเลยตอนนี้ร้านขายแกงไตปลาบอกว่าขายดีมากเพราะว่าคนพากัน
ครับ อืม ครับ อืม <laughs> ครับ
save แกงไตปลาด้วยหลังจากที่มีการจัดอันดับ100เมนูอาหารยอดแย่ของโลกของ Taste Atlas นะคะแกงไตปลาแม่ได้อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวถือว่าเป็นเมนูที่แย่อันดับหนึ่งตายและเราก็อยากจะ save แกงไตปลาที่อยู่คู่กับสังคมไทยกับคนใต้มายาวนานค่ะคนใต้เลยบอกว่าแกงนี่มันอร่อยอันดับต้นๆเลยนะทำไมทำกับเราขนาดนี้เคยกินหรือเปล่าถามจริงถ้าเคยกินแล้วมันไม่ดีตรงไหนมันไม่อร่อยยังไง
อืม
ก็เลยไป save กันค่ะแม่บ้านแม่เรือนก็ทำกันขึ้นมาอีกใครที่ไม่เคยกินก็ได้กินก็อร่อยนี่มีคุณค่าทางอาหารนะคะมีปลา
อืม
มีสมุนไพรมีผักต่างๆมากมายตอนนี้เลยกลายเป็นกระแสแกงไตปลา fever ที่จังหวัดสตูลค่ะคนสตูลลุกขึ้นมากินแกงไตปลามาขายมาทำกันแทบทุกบ้านทุกร้านหมดเกลี้ยงก่อนเมนูอื่นเลยไม่เชื่อไปถามแม่ค้าขายข้าวแกงค่ะพี่เกษณีบอกว่าในร้านตั้งจิตศิลป์เนี่ยที่อำเภอเมืองสตูลนะตอนแรกนะเขาก็ขายแกงไตปลาคือมีทุกร้านอยู่แล้วพี่หมี
โอ้ครับ
ร้านข้าวแกงใต้อะยังไงก็มีแกงไตปลา
มันมีอยู่แล้วขายดี
ใช่แต่ปกติแล้วมันไม่ได้ขายหมดเร็วก็คือมีอย่างอื่นเยอะก็เลือกกันไปแต่ตั้งแต่เขามาหาว่าแกงไตปลาเรานั้นมันยอดแย่ที่สุดในโลก
อืม ครับ อืม
คนทุกคนก็มีจิตสำนึกที่จะมา save แกงไตปลากันแบบนี้
ยอมไม่ได้
มายืนออกัน
เราต้องไปกินอืม
แล้วแม่ค้าก็ถามว่านี่กินอะไรจ๊ะแกงไตปลาแล้วก็หงุดหงิดนิดนึงนะ
<laughs>
แล้วก็งอนๆหน่อยด้วยก็เลยหมดค่ะแกงไตปลาเนี่ยหมดก่อนอย่างอื่นทุกวันเลยเพราะว่าเขามาหาว่าเรายอดแย่ใช่ไหมลูกค้าก็เลยมา
เออ ครับ
save แกงไตปลาแม่ค้ายิ้มเลยค่ะบอก
อืม
อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าจะได้ขายหมดเร็วๆนะคะแล้วก็ตั้งใจว่าต่อไปเนี้ยจะทำแกงไตปลาให้มันดีให้ฝรั่งมันเห็นว่ามันจะแย่ตรงไหนล่ะเนี่ยใส่ทั้งปลาชั้นดีเลยเอาปลาทูแกะ
โอ้โฮงานดี
ที่ปลาทูสดๆเลยอ่ะผักเผือกไม่ใส่แล้วเดี๋ยวจะหาว่าของเราถูกนะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เข้าไปอีก
โอ้โฮ
รสชาติก็เข้มข้นค่ะอ้าวถือว่าดูถูกกันได้แต่มันก็เป็นกำลังใจให้เราทำให้ข้าวแกงของเราดีขึ้นมาขายดีกันแทบทุกร้านเลย Save Atlas ฝากบอกไปเลยนะคะว่าเขาชอบเขากินเขาอร่อยเนี่ยอย่ามายุ่งนี
อา เราช่อบของเราอา
ใช่ค่ะแต่เขาก็คงมีหลักการในการจัดอันดับของเขาแหละของแบบนี้นานาจิตตังนะ
ครับ อืม
บางทีของเขาเราก็กินไม่ได้ไม่ใช่หรือ
อาจริงคือชอบใครชอบมันนะ
จะไปกินอาหารทะเลก็ต้องไปที่บ้านบางพัดตำบลคลองเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาที่นี่คนไทยก็ไปต่างชาติก็มาค่ะมาเที่ยวกันเยอะโดยเฉพาะวันนี้วันสงกรานต์นะคะที่มาเนี่ยก็เพราะว่าที่นี่มีอาหารซีฟู้ดอร่อยแบบจัดเต็มคิดตามนะคะพี่หมีคุณผู้ชมโต๊ะหนึ่งสั่งได้7เมนู
ครับ อุ้ย7เลยเหรอ
7เมนู
เยอะมากเลยอะ
คิดค่าหัวคนละ 250เอาเป็นว่าไปดูเมนูแล้วจะร้องว้าวค่ะปูมานึ่ง
ครับ อื้อฮือ อื้อฮือ
กุ้งแช่บ๊วย
งานดี
หมึกน้ำดำ
อื้อฮือ
หอยชักตีนต้มยำซีฟู้ดปลากระพงทอดน้ำปลากั้งก็ทอดกระเทียมยำสาหร่ายพวงองุ่นอย่างนี้กินกันเข้าไปค่ะ7เมนูคนละ250อิ่มจนต้องร้องขอชีวิตห่อกลับบ้านกันเลยทีเดียว
<laughs> ครับ
นอกจากนั้นชาวบ้านเขาก็เอาของฝากมาขายนี่ดูไหมแต่ละจานก็ไม่ใช่เล็กๆคิดกันแล้วว่า
โอ้โฮเยอะมากเลยอะ
ไหวไหมเธอฉันว่าห่อกลับมันก็ได้นะเพราะว่ามันเยอะ
เออ ครับมาเต็มมากเลยอะ
โอ้โห แล้วสไตล์บ้านๆนะปลาก็มาทั้งตัวหมึกดำก็ดำจริงอะไรจริงค่ะ
อื้อฮือ ดูสดมากเลยนะ ครับ
นี่ซีฟู้ดบ้านบางพัด
อื้อฮือ
พูดแล้วก็จะหามาคุยว่าที่นี่เนี่ยเขาดังมากนะเป็นวิถีชุมชนชาวไทยมุสลิมที่สาลายหากินที่ไหนก็ไม่ได้พี่หมี
โอ้โฮหากินยากนะเออ
ใช่ก็ต้องไปที่นี่แหละทุกอย่างเป็น signature ค่ะแล้วประกอบกับป่าชายเลนที่ล้อมรอบป่าโกงกางมีสัตว์น้ำนานาชนิดและแหมถ้ากินแล้วอิ่มรู้สึกว่าเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วก็นอนมาที่นี่ค่ะ
โอ้โฮ ครับ ฮะ
โฮมสเตย์ก็
โอ้มีที่พักด้วย
มีกิจกรรมอีกต่างหากตกปลาพายเรือแคนูชมผืนป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ปลูกป่าเข้าไปอีกอ้าวช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะโดยเฉพาะเวลากลางคืน
โอ้โฮ
อยากเชิญพี่หมีไป
ครับ
นี่เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับเวลากลางคืนค่ะ
ไปดูอะไรครับ
ไปหาหอยกันค่ะ
อ๋อครับ
นั่งชมเรือ
อื้อฮือ
หาหอยเช้าพระอาทิตย์ขึ้นก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
ตอนเย็นไปดูพระอาทิตย์ตกบริเวณอ่าวบ้านบางพัดแม่ท่องเที่ยวทีเดียวก็ได้ครบเลยนะคะอยู่ในที่ท่องเที่ยวเกาะแก่งของชาวพังงาที่เขาภูมิใจเสนอนี่ปลาข้าวสารแน่เลย
อื้อฮือชิลมากเลยเนาะ
นี่พี่เขานับอยู่ว่าวันนี้ขายได้กี่ตัว1ตัว 2ตัว3ตัว
ครับ เออ ทีละเม็ดทีละเม็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> เขาไม่ว่างขนาดนั้นค่ะเขาพยายามจะ
<laughs> ครับ
คัดให้มันได้ตัวสวยๆ
น่าจะทั้งวัน